มีไฟ
อันนั้นก็จะเป็นถาวรไปเลยแมทเลย
ให้มัน match กันนะ match กันเนี่ยโอเค
ติดตั้งไปเลย แล้วก็ปีต่อไปอาจารย์ก็จัดอีกใช่ไหมครับ
อ่า
อาจารย์ก็ได้งาน ผมว่าอย่างตอนนี้ ทางบ้านเราอะไรนี่การรับรู้เกี่ยวกับศิลปะมันเริ่มดีขึ้นมาก
อืม
ถ้าทำแบบนี้มันลดช่องว่างระหว่าง ยังไงศิลปะกับชาวบ้าน
อืมอืม
เพราะพวกเราก็ไปยึดติดว่าแต่ในห้างในอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นทางเรามากกว่า 80% ซึ่งคนศิลปะใครๆก็รู้เนี่ย
อืม อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครูที่จบจากเราเนี่ย เราไม่รู้ว่าแต่ละคนจะไปอยู่ในท้องถิ่นไหนบ้างใช่ไหมครับ
อืมใช่
feedback ที่เราทราบมาตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาคือครูศิลปะก็ไปทำอะไรไม่ได้มาก
อืม ด้วยติดกรอบติดกับดักอะไรหลายอย่าง
นะ ด้วยอะไรหลายอย่างพยายามมองเห็นว่าอะไรที่มันพอทำได้อะไรได้โดยใช้วิธีคิด
อืม
ในการขายทางการตลาดแบบที่พวกเราคิดกันนะ
อืม
ก็คืออย่างสมมุติว่ารูปของดาวินชีทุกอย่างของดาวินชีมันมาปรากฏการขายกับแก้วกับเสื้อกับ
อ่าอ่าอืมอืม
ชีวิตประจำวัน ใช่ไหมครับ
ใช่
ในทำนองเดียวกันเนี่ย เรา <coughs> งานศิลปะไปแสดงถามว่าชาวบ้านเขาจะได้รายได้อะไรจากตรงนั้น
อืม
ผมเอาไปลงทุ่งนา ชาวบ้านเขาไปขายก๋วยเตี๋ยวได้
อืม
เขาไปสร้างผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างมาเป็นของที่ระลึกขายได้
อืม
อย่างเช่นผมอยากทำอย่างเขากระโดงเนี่ย เอกลักษณ์มันเป็นต้นหีผีใช่ไหมครับ
ใช่
ที่
อืม
มันได้เป็นเรียกว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่อยู่แล้ว
อืม
คือถ้าทุกคนไปถนนเส้นนี้เข้าไปดูต้นหีผีก็จะเห็นประติมากรรมแบบนั้น
อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะ
ทีนี้ชาวบ้านมัน
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้บุรีรัมย์
จะได้เป็นที่ท่องเที่ยวใช่ไหมฮะจะได้เป็นที่ท่องเที่ยวไอ้ลูกหีผีเนี่ยก็มาปั้นมาอะไรขายได้ด้วย
อืมอืม อ่า
ตรงเนี้ยเขาน่าจะนั่นได้
อืม นี่ก็คือการเขาเรียกว่าอะไร เอาศิลปะเข้าเป็นส่วนหนึ่งเพื่อเปิดช่องว่างอะเนาะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาสัมผัสคือบางทีไอ้ที่เราเห็นเนี่ยกับดักมันก็คือว่าไอ้คนชนชั้นล่างเนี่ยส่วนมากเข้าไม่ถึงเพราะว่าศิลปะติดรูปแบบเดิมๆคือต้องเข้าห้าง
ครับ ใช่
นะถ้าไม่มีห้างแสดงเนี่ยโอ้ศิลปะแสดงไม่ได้
เราคิดว่าจิตรกรรมมันอยู่กลางทุ่งนาไม่ได้
นะ อ่า นะ
มันมีวิธีจัดการง่ายๆว่าที่บ้านเรามันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เนี่ยเรานั่งเถียงลงเถียงนาอย่างนี้สบายสบาย
อ่า
ใช่ไหมถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ชาวบ้านเขาจะได้เดินเข้าไปดูง่ายๆเราทำโรงนาศิลปะง่ายๆทำชั่วคราวก็ได้ก็เหมือนทำเถียงนาเนี่ย
อ่า อืมอืมอืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะจะทำเล็กหลายหลังก็ได้หรือจะทำเป็นแบบโรงนาหนึ่งหลังขึ้นมาเลยก็ได้
อืมอืม ดนตรีเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เชิญชวนเข้ามาสัมผัส มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
มันเป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะ
ของรูปแบบกิจกรรมอ่ะแล้วจริงๆก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นศิลปะอะไรเลยใช้คำว่า field art
อืม
อะไรที่มันจัดลงไปในนาเนี่ยมันเป็นในทุ่งอ่ะในทุ่งนา
อืม
มันเป็นผลงานศิลปะประเภทซึ่งสมมติว่าอยู่ๆผมไปจัดแล้วพองานศิลปะของผมซึ่งเขาไม่รู้เรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับงานศิลปะ
อืม
แต่ว่าผมจัดดนตรีมาก็ดนตรีเป็นดนตรีที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอีกเหมือนกันอีก
อืม
ถ้าอย่างนี้เขาก็มาเสพแค่ความบันเทิงสนุกสนานแล้วเขาก็กลับบ้าน
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ทีนี้ถ้าผมปลูกเรื่องว่า ข้าวของแผ่นดิน
อืม
เชิญนางหงามาแกมีทางของแกเส้นทางเมล็ดข้าวเนื้อเพลงของแก
อืม
ในส่วนของเนื้อหาในเพลงแกเกี่ยวกับเนื้อหาในงานผม
อืม
นะรูปแบบการแสดงของนางหงาเพื่อในการแสดงเผยแพร่ออกไป
อืม
ดังนั้นมันเลยคำว่าการสัมผัสด้านดนตรีออกไปแล้ว
อืม
เนี่ย
เนี่ยต้องคือพยายามทำความเข้าใจไม่ใช่อะไรหรอกนะคือคนเนี่ยบางทีก็มองมิติเดียว ถ้าเดิมๆเราก็รู้แล้วมันขยั
ถ้าเดิ
บไปกว่านี้ไม่ได้
มๆของชาวบ้านคือ1
นะ
ปีทำนา1 ครั้งในแปลงนี้แล้วก็ขายข้าวไปแค่นี้เขาจะได้รายได้จากแค่ตรงนี้
อันนี้ส่วนหนึ่งของชาวบ้านหรือว่าศิลปินหรือครูศิลปะ นะก็ถ้าไม่มีไอ้ห้องโถงสี่เหลี่ยมหรือว่าห้างก็ไม่มีที่แสดงไปไม่ถูก
ไปไม่ถูก ครับ
อันนี้เนี่ยที่อาจารย์สุจินทำเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นมิติที่น่าตื่นเต้นนะ มันน่าติดตามอ่ะ
ครับ
นะเพราะว่าเรื่องพวกนี้บางทีเราต้องเข้าใจว่าภาครัฐเนี่ยไม่ใช่ว่าคนก็จะมีองค์ความรู้เข้าใจพวกนี้นะบางทีเราต้องทำให้เขาดู
ครับครับเรียนที่ไม่ออก
ทำให้เขาดูแล้วเขาจะมาซับเองแต่ให้เขาคิดเราคิดไม่ได้หรอก
ครับ
เราต้องเป็นครีเอทีฟให้เขาอะ
เขานึกภาพไม่ออก
นะเขานึกภาพไม่ออกแต่กำลังปัจจัยเขามีนะ ถ้างั้นมาวันนี้เนี่ยก็ได้คุยกับอาจารย์สุจินเพราะเราจะทำ เขาเรียกอะไร festival ทางด้านศิลปะโดยใช้ ศิลปะของการจัดวางแล้วก็รูปแบบการหลากหลายนะโดยเน้นเรื่องจิปาถะต่างๆให้ชุมชนสังคม
ครับ
บริบทท้องถิ่นท้องที่เนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้อง
ชาวบ้านเขาจะได้มา
นะ อืม
เห็นว่ามันเป็นไปได้
อืม
คือเขาทำนาเหมือนเดิมเนี่ยแต่ในแปลงนาเขาเนี่ย
อืม
มันจะมีเรียกว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นจากการศิลปะทุกฤดูกาลด้วย ทั้งหว่านทั้งเก็บเกี่ยวทั้งฤดูแล้งอะไรเนี่ยเราสามารถไปสร้างมันแบบคือพูดง่ายๆว่าทำให้คนเข้าไปดูงานตรงนั้นนะชาวบ้านเขาถึงจะมีรายได้ได้ ใช่ไหมครับ
กรณีนี้สุจินเนี่ยเขาพยายามที่จะให้ชุมชนสังคมแล้วก็ชาวบ้านที่เขาอยู่มิติท้องที่จริงๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอย่างน้อยบางทีเขามาค้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาได้ซึมซับกับบรรยากาศดนตรีเสียงเพลงและศิลปะรูปแบบหลากหลายต่างๆคนเราเนี่ยพอมันซึมปุ๊บมันมีการอินสอบ นะแอบสอบเข้าไป นะมันไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บมันจะรักจะชอบเลยมันเกิดกระบวนการเรียนรู้ได้แต่ถ้าผลักเขาใสหนีเข้าไปเรื่อยๆเมื่อไหร่เนี่ยความเติบโตทางด้านศิลปะโดยเฉพาะ visual art เนี่ยในความรู้สึกของประชาชนมันจะมี สักทีหนึ่ง
อุปกรณ์ชาวนานะพวกเกี่ยวกับการทำนาใส่หัวมันนะ ทีนี้มันไม่ได้ไงอาจารย์พวกใส่พวกโลกพวก นี่ดินก็เอามาจากนู่นเลยเรามาใส่ แช่ในโอ่งไว้
ดินนี่ดินทุ่งนาใช่ไหม
ใช่ครับ
ดินทุ่งนา
เอามาใส่โอ่งหมักไว้ มายากไอ้ต้นน้ำฝนนะฉันไม่ได้ไม่มีไอ้ที่ใส่น้ำกินเลย
อืม
พยายามเก็บพวกไม้เก่ามาเอาแทนจะเป็นโครงแทนเลยทีนี้
อืม
มันหน้ามานี่มันก็ออกไปได้เลย
อืม โอ้มันต้นโตขนาดนี้นี่
ครับ
นึกว่ามันต้นเล็กๆรู้ไหมต้นอะไร
รู้ครับทีนี้ก็รู้กันหมดเขาขอจน
นี่
ครับ ในสำนักผมก็ตั้งตรงนั้นตอนเย็นพวกนักดนตรีอะไรก็มา
เออ